สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วค่ะ วันนี้ก็มาแบ่งต้นสับปะรดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่พีเจนะคะ เลี้ยงสับปะรดน้องช้างในวันนี้นะคะ หนึ่งคันรถกระบะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆในปางของเรา น้องๆช้างก็เตรียมใส่แยงนะคะ อาบน้ำแต่งตัวกันเกือบทุกเชือกแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เวลา 8 โมงเกือบจะ 9 โมงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องนุ่นนะคะ ทางนู้นก็เป็นใบเฟิร์นนะคะ ประกายแก้วนะคะ ทางนี้ก็เป็นกุ๊กกิ๊กค่ะ ทางนู้นก็เป็นน้องบารมีค่ะ ทางนี้ก็สาวน้อยบุญจันทร์นะคะ นะคะพ่อควานก็กำลังแบ่งกองสับปะรดกันนะคะ ก็จะเอารถมาขนไปเนาะรถเข็นบ้างนะคะ มาขนไป ให้น้องช้างแต่ละบ้านนะคะ ก็จะเก็บได้ทานประมาณได้2 วันอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นทำอะไรอยู่เนาะ ใบเฟิร์นหันหลังให้นะคะกำลังกินหญ้าใบข้าวค่ะ ช่วงนี้พ่อควานเขาไปเกี่ยวหญ้าใบข้าวให้นะคะ ไม่ได้ไปตัดหญ้าล้ำนะคะ หญ้าล้ำต้องไปไกลนะคะ วันนี้แม่ควานก็มีเมนูต้มไก่ไว้นะคะ <laughs> มาเด้อคุณพ่อคุณแม่มาทานด้วยกันเด้อต้มไก่นะคะ ต้มไก่บ้าน ต้มไว้ให้ใบเฟิร์นหอมอยู่นี่แหละ บรรยากาศตอนเช้าๆในปางเรานะคะ ทางนู้นก็จะเป็นคุณยายนะคะ คุณยายคำวงนะคะ ใบเฟิร์นก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นคิวแรกนะคะ ใบเฟิร์นอยู่คิวแรกอีกแล้ว คิวแรกทุกวันเลยใบเฟิร์น เดี๋ยวพ่อควานเขากำลังจะไปขนสับปะรดให้นะคะ ตอนนี้ใบเฟิร์นกำลังอร่อยกับหญ้าค่ะ เป็นหญ้าใบข้าวนะคะ ก็เกี่ยวอยู่ใกล้ๆนะคะ ช่วงนี้เมื่อวานนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวหญ้าก็อาจจะขึ้นเยอะกว่าเดิมอยู่นะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปไกลกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจช่องพังประกายแก้วใบเฟิร์นของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องเล็กๆนะคะว้าย <laughs> ใบเฟิร์นทำไมฝากช่อง <laughs> ทำไมฝากช่องเป็นอย่างนั้น <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามให้กำลังใจนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ